บทก่อนเมายศเสื่อมยศโดยท่านอาจารย์มหาจอเข็มจิตเพิ่นว่านอนสูงให้นอนขวมนอนต่ำให้นอนหงายผู้อยู่เทิงให้เบิงไต้มีไผแน่พวมเป็นหยังมุมหรือยังบ่ทันถึงควรซอยดึงมือแขนส่วนแนวใดควรสิพ่อเว้าเบาหรือหนักถากหรือตืมสิ่งสดับควรซับซึมแนวดื่มกินอยู่สนได้ผลแล้วหอดซ้ำใดผู้นอนต่ำโตอยู่ไต้ให้มองเบิงเพิ่นคนสูงแนวพ่อจูงจิตเจริญอยู่ลุมเพิ่นโพดเมินพุ่นหาว่าบุญเจ้าของเตี้ยเพียขี้ดินลืมศีลทรงให้เหลียวเบิงเพิ่นดำลงคงความดีเป็นที่ย่องได้เน่าห้องบอนเด่นงามอีกความหมายผู้ไก่กำย่ามนอนมวนควรตะหนักมียศศักดิ์เอิ่นนอนสูงเปรียบดังยุ่งอยู่ค่อนไม้ให้แนมไปทั้งลุมเบื้องอย่าค่าเครื่องว่ามองต่ำย่ามลงลางได้เห็นธรรมความเสื่อมงำง่ำขอบไว้ได้ตนห่านอยู่ขี้ดินยุ่งตนค้อนบ่ฮอนดินหากินอยู่สืบล่มหันตกย่ำมั่นสิแผ่นหางไผยางมากกะย่อย่องหางปีกมองเป็นยุ่งสิ้นบ่กินสันคือกระต่ายอยู่เป็นยุ่งแม่นอยู่ใสบ่เปลี่ยนไปเป็นจิบน้อยยศซักหน่อยให้คอยมองเอิ้นว่าสูงย่อนหมู่ย่องเขามองคาว่าเทียมสูงซอยบำรุงพยุงซักทักว่าเทิงอย่าเหลืองแท้คนบ่แลบ่สูงได้คนบ่ไหวกะคงต่ำไผอยู่สูงให้ลิงลำนอนความลงเบิงไตอย่าหลงไม่เอิ้นว่าคอนแท้แล้วผู้ฟังเอ้ย